สวัสดีครับ
ลงมาเรื่อย
พบกับผมอาจารย์อนุริศรีอุ้มขำกับรายการ JC ฟินิกการเกษตรออนทัวร์
ดีตรงเนี้ยผมว่ามันดีตรงที่ว่าน้ำไม่ต้องว่าแช่
ตอนนี้ on tour มาสวนพี่ปราโมทย์ที่เราเคยมาดูกันเนาะทำเลหรือที่มันเหมาะนะเพราะมันเหมือนเทนะ
ทำเลมเทมาเลยตังบนมาเลย
เนี่ยครับเนี่ยผมไปดูสวนอื่นเนี่ยเฉอะแฉะแต่ว่าสวนที่นี่
เทลง ไปจนสุดล่างเลย
ขนาดต้นเล็กก็ยังเทเหมือนกัน
ยังเทเหมือนกัน
ครับ เลยบอกว่าโรคเลยไม่ค่อยมีนะเนี่ยดูทั่วไปเนี่ยต้นจะแดงกันแล้วนะ <laughs> ทาแดงทาแดงกันแล้วยิ่งปีนี้เยอะ
เลย
ปีนี้มันแฉะครับ
โลก แฉะปีนี้ฝนตกเยอะมากอ่ะ
โอ้โหมาตั้งแต่นู่นอ่ะกุมภามีนาเมษาหลายสวนเลยบอกว่าทางยิ่งทางใต้ทางตะวันออกทางสุดๆนู่นอ่ะจะเป็นเยอะ อันนี้ขนาดเอาตรงๆนะกิ่งก็ยังมีต่ำบ้างแต่ว่าน้ำมันถ่ายเทดี
น้ำแต่เทดี
ครับแต่นี้กิ่งคู่ล่างหลายเอาออกหลายต้นแล้วเหมือนกันนะ
เอากิ่งข้างกลางออกไปบ้างแล้ว
ครับครับ
แล้วเวลานี้ผมเมื่อก่อนนะผมให้น้ำแ
ดู โอ้โหเนี่ย
ค่ตาเดียว เนี่ยผมให้น้ำอ่ะมันคือน้ำขึ้นมาจากสระนะ
ครับ
มันไปทั่วสวนเลย แค่ตาเดียวเวลานี้ผมมีสองตาแล้ว
ครับ สองตา
ผมดันสองตัวแล้ว
ครับผม
นี่ผมเพิ่งสร้างใหม่
อ๋อนี่
สร้างนี้มาเชื่อมกัน
ส่วน อันนี้เพิ่งจะเข้าปีที่4เนาะยังไม่เต็ม4 ปี
ครับ ยังไม่เต็ม 4 ปี
ยังไม่เต็มเพราะว่าครั้งก่อนมาถ่ายมันเพิ่ง3เองฮะ
ครับ เดี๋ยวจะไปเต็มเอานู่นแล้วหลังปีใหม่ไปแล้วนะ
โอ้แต่ที่เนี่ยยอมรับว่าฉีดยาถึงจริงๆครับเนี่ยไปสวนอื่นนี่เครียดเลยใบเล็กใบม้วนใบทิ้ง อันนี้ฉีดกี่วันครั้งครับ
อันนี้ก็ประมาณ10 วัน
10 วัน
ครับ10 วันผมกี่ครั้งผมกี่ครั้ง
ครับ
ทีนี้เรื่องน้ำผมไม่กลัวเพราะน้ำมันมีตลอดอยู่แล้ว
ครับ
แล้วน้ำให้น้ำไม่ต้องกลัวแล้วเมื่อก่อนผมให้เนี่ยแปลงนี้เกือบ2 วันน่ะ
แปลงเนื้อนะ
ใช่ นี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว วันนี้ตาน้ำผมโผล่มานู่น มาจากสระนู่น
ครับ
แล้วนี่อีกมารวมกันไอ้ตานี่
ดันมา2ทางเลย
ดันมาสองทางเลย
โอ้โห
ดันมารวมกันเลยสองตัวดันมาชนกันเลย
ครับ
คราวนี้ผมจะหายทิ้งก็ประมาณ เกือบ200 หัว
200 หัว ครึ่งวันเสร็จแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> อาจารย์ก็ต้องอ่านแบบนั้นแหละใช่
ใช่ไหม แป๊บเดียวเสร็จแล้วเนี่ยแต่ก่อน2 วัน
ทั้งวัน ก็มันแค่เนาะมาเอา2
<laughs> โอ้
นิ้วมาเนาะ โอ้มาแล้วก็มาดันได้แค่3
โอ้โห
ประตู3 ประตูเวลานี้ผมจะปล่อยได้
ทีเดียวเลย
ทิ้ง7-8 ประตูเลย
ครับ ไม่ห่วงโหน้ำมีทั้งสองฝั่งเลยเนาะ
ใช่สองฝั่งเลยแล้วเอามาเชื่อมไว้ตรงนี้เนี่ย
ครับ
นี่มันสายเมนเนี่ย
ครับครับอ๋อนี่
สายประตูเนี่ย อันนี้มาเชื่อมไว้แล้วเนี่ยดันมาดันสองตัวมาชนกันเลย
ครับ ครับ
เนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำนะ
เนี่ยโอ้โห
น้ำไปเลย
ที่ก็เหมาะน้ำก็ได้ <laughs> แล้วดูเนี่ยได้
น้ำไม่ต้องกลัวแห้ง โดนน้ำไปไม่ต้องกลัวยุบ
อีกชุดเนี่ยแจ๋วๆเลยเนาะเนี่ยกำลังมาเลยเนาะ เนี่ยแต่อันนี้นี่เริ่มดึงมาขนาดนี้แล้ว เอ๊ะไม่เป็นโรคเลยเนาะหา
ไม่มีครับยังไม่มี
โอ้ เนี่ยผมหาต้น
ผมว่ามันเสด็จน้ำ
สนิทน้ำจริงๆ
เสด็จน้ำ เสด็จน้ำ
เนี่ยถ้าทางตราดถ้าไว้กิ่งต่ำขนาดนี้นะส่วนใหญ่แสงส่องไม่ถึงแล้วมันแฉะ มันก็จะเป็นตลอดเลยครับ
อันนี้ก็ฝนแรงปั๊บแห้งเลย
เออ
เนี่ยฝนแรงปั๊บแห้งเลยเนี่ย
แหมเดี๋ยวอยากเห็น
ไม่มีแฉะไม่เดิน
ผมว่าตอนทำดอกนี่สนุกเลยนะ
มานี่ไม่มีการเหยียบแฉะ
<laughs> โศกเลยโศกเลย เนี่ยครับ ต้นสวย
กิ่งอันนี้ยังทีไปหน่อย
เดี๋ยว
ทีไปเพราะผม มันคือมันยังต้องแต่งอีกครั้งอ่ะ
เดี๋ยวต้องแต่งอีกครั้งหนึ่ง
แต่งเยอะมันก็ลงไป
ครับ แต่งเยอะเดี๋ยวตกใจ
ตกใจ
<laughs> เดี๋ยวเคยมีใบเยอะๆอ้าวตกใจ
หายว่าบนี่แผลโอนเลย
โอ้ยเนี่ย
เดี๋ยวจะรัดมาใหม่
แป๊บๆนะตอนนั้นมายังนิดๆอยู่เลยอะตอนนั้นมายังแค่
ใช่
เนาะ
ผมจะรัดอยู่
ไม่คิดว่า 3 ปีนิดๆมันจะได้ขนาดเนี้ย อยู่ที่การบำรุงอยู่ที่การฉีดยาเนี่ยนะครับ